เรื่องต่อมานะคะเป็นแนวทางการถ่ายภาพและวิดีโอเบื้องต้น ในการถ่ายภาพถ่ายออกมาแล้วมีการจัดองค์ประกอบของภาพให้ดูน่าสนใจนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยในรูปนะคะจะมีการแบ่งนะคะแบ่งภาพออกเป็น 9 ช่อง ในอุปกรณ์นะคะที่เราใช้เนี่ยมันจะมีเส้นกริดนะคะ เราสามารถเปิดเส้นกริดเพื่อดูจัดองค์ประกอบของภาพ หรือว่าเราวางฉากยังไง เราควรตั้งเก้าอี้ตรงไหน เราควรจะโฟกัสไปที่อะไรนะคะ อย่างอันเนี้ยมันจะมีจุดแห่งความสนใจอยู่นะคะ โดยที่เราแบ่งภาพออกเป็น 9 ช่องแล้วเนี่ย มันจะมีเส้นที่แบ่งตัดกันจะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ 4 จุดนี้จะเป็นจุดแห่งความสนใจนะคะ จุดใดจุดหนึ่งของทั้ง 4 จุดนี้นะคะ ถือเป็นตำแหน่งสำหรับการวางส่วนสำคัญที่สุดของภาพนะคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยเขาวางเก้าอี้อยู่ตรงจุดนี้นะคะ เพื่อให้จุดตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ หลักการนะคะในการจัดองค์ประกอบของภาพเนี่ยยังมีอีกหลายๆอย่าง แต่อันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะคะสำหรับการจัดองค์ประกอบของภาพ เบื้องต้นที่ง่ายด้วยนะคะ เราสามารถเปิดจุดตัด 9 ช่องได้นะคะ แล้วก็จัดวางอุปกรณ์ฉากต่างๆนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ เพื่อให้ภาพของเราออกมาน่ามองก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายวิดีโอนะคะ ต่อมานะคะแนวทางการถ่ายภาพนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของภาพแล้วเนี่ย ก็ยังจะเป็นเรื่องของไฟนะคะ ไฟเพื่อทำให้เกิดแสงและเงานะคะ เราก็จะต้องดูด้วยว่าเราควรจัดไฟอย่างไรนะคะหนึ่งเลยถ้าเราถ่ายตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะใช้แสงจากธรรมชาติก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดี แต่ว่าในบางทีที่เราถ่ายจนแสงหมดแล้ว แสงธรรมชาติหมดไปแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยคือมีการจัดไฟ อย่างในที่นี้เนี่ยเราถ่ายกันตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะมีไฟนะคะ2ดวงที่ส่องเข้ามาเพื่อให้ภาพออกมาดูสว่างนะคะ อันนี้เราก็จะต้องมีการจัดไฟให้ภาพของเราออกมาดูสว่างแล้วก็มองเห็นชัดเจนที่สุด อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการถ่ายภาพวิดีโอเบื้องต้นค่ะ